น้อง อ้ายขอแก้มือหื้อไอ้สาดีก่อ เอาน้องมันแก้แค้นหื้ออ้ายมันนะ
พี่เสียไอ้สาของพี่ไปแล้วนะ ตัวหนึ่งอะ น้ำหน้าอย่างไอ้สาน้องนี่นะ จะมาสู้ไอ้แดงแสนสะท้านของหนูได้
น้องไอ้สาเนี่ย ก็บ่เกยก้านใผเหมือนกั๋นน้อง ห้าเตื้อ สายา สาอำมหิต
งั้นรอบนี้อะ ใครแพ้อะ ขายไก่ยกเล้า แล้วเอาเงินไปเที่ยวทะเล กล้าเปล่าล่ะ
ได้เลยน้อง
ได้ไปเที่ยวทะเลแล้วเว้ย ไป ไอ้แดง
ลุง อันนี้ไอ้สานี่เก่งที่สุดในนี่แล้วมั้งก่อครับ
ครับ เก่งสุดในซุ้มเลยครับ
เดี๋ยวก็ฮู้ว่าใครจะขายไก่ยกเล้า
เรียบร้อย สุดยอดไปเลย แดงลูกแม่ คนแพ้ก็ต้องหาเงินมาให้ไปเที่ยวทะเล
ใส่เงา ก้านได้จะไดวะ ตึงอ้ายตึงน้อง แส ตี้จะไปเซาะตังค์ไหนนี่ไปหื้อน้องหนูนี่ ต้องเจอแผน ศักริน ดาวร้าย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่ หนูเก็บเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะ พี่หาเงินได้ยัง
หาได้แล้วน้อง
ดี เดี๋ยวหนูไปดูไอ้แดงก่อน
ไอ้แดงกะ เหมือนเป๊ะ ตังไปแอ่วทะเล ก็ตังขายไอ้แดงนั่นกะ
Wow.
แม่เอาข้าวไปกินแล้วลูก เอาไอ้แดงกูคืนมา แผนนี้กูเคยใช้แล้ว